แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
นี่เจ้าอยู่เฉยๆนะข้าจะนวดให้ อ่า นั่งตรงนี้แล้วก็อยู่เฉยๆเหมียว <laughs> เป็นไงสบายไหม เหมียวสบายมากเลย หนึ่งชั่วโมงต่อมา ข้าอยากอาบน้ำให้สบาย แต่ไม่คิดว่าจะต้องมาบริการคนอื่น <laughs> เหมียว ดูเกียวที่ข้าทำสิ แป้งก็บางแถมหน้าตานางน่ารักอีก เหมียวเหมียวขี้อวดจัง เย่เสี่ยวเอ๋อเชฟแห่งการทำอาหาร หอมมาก อร่อยมาก ยิ่งคนกินจะยิ่งอร่อยกว่านี้อีก เหมียวเหมียวหอมจริงๆ หงใจซานนี่รอบคอบจริงๆ การที่มีเสี่ยวไปอยู่ด้วยนี่มันสนุกจริงๆ เช้าตรู่ที่นอกบ้านของเย่เสี่ยวเอ๋อ เย่เสี่ยวเอ๋อสไตล์หอโค้ง ให้ม้ามาอ่อนหัดมาก นานมาแล้วที่ข้าไม่ได้เรียนศิลปะการต่อสู้กับเจ้าเลย แมวเหมียวน้อย เหมียวอ้ายฟิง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  ระวัง เอออา อาชิวอาชิว เจ้าเป็นอะไรไป เป็นหวัดงั้นเหรอ เปิดระบบ ระบบนำตู้เสื้อผ้ามา มาลองสิ เหมียว เหมียว ว้าว นี่มันเจ๋งมากเลย เหมียว เฮ้ย ตู้เสื้อผ้าของระบบเนี่ยมันดีจริงๆ อืม ชุดนี้ก็ดูดีนะ หรือเจ้าว่ายังไง เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าดูข้าสิ เสี่ยวไปนางฟ้าจีน แม้ว่าองค์ชายซานจะให้เสี่ยวไปมาอยู่เป็นเพื่อนข้าแต่การถูกกักขังอยู่ที่นี่น่ะมันก็น่าเบื่อจริงๆ ส้มมีวิธีไหนบ้างที่คอยช่วยข้าออกไปจากที่นี่ได้สักสองวันนะ อืม เดี๋ยวข้าขอคิดก่อนนะ อ่า ข้ารู้แล้ว อืม มันมีประตูเวลาและการเดินทางในอวกาศ สินค้าสำคัญเนี่ยกำลังลดราคาอยู่ในห้างสรรพสินค้าของระบบ ราคาเดิมอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้า เหรียญทอง แต่ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพัน เหรียญทองเองนะ ประตูเดินทางข้ามเวลา ราคาเดิม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคาปัจจุบัน หนึ่งพัน เหรียญทอง เดินทางผ่านสองยุคที่แตกต่างกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกมากก็จะซื้อมันเอามาเล่นในปัจจุบันก่อน แล้วค่อยไปเล่นในสมัยโบราณ ติ้ง ระบบได้ทำการจองการเดินทางข้ามเวลาในสมัยใหม่และสมัยโบราณไว้ล่วงหน้าสำหรับคุณแล้วโปรดปรารถนาที่จะเดินทางข้ามเวลา คำเตือน เจ้าสามารถไปในสองยุคที่แตกต่างกันได้ แต่ต้องกลับมาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเจ้ากลับมาไม่ทันผลของมันจะร้ายแรงและน่าสยดสยองมาก เสี่ยวไปเราไปกันเถอะ ไปดูเมืองหลวงสมัยใหม่กัน ข้าจะพาเจ้าไปดูกำแพงเมืองจีน เหมียว เอ๊ะเฮ้รอกันด้วย เวบ ว้าว ด้านล่างเราคือกำแพงเมืองจีนเหรอ สวยงามมาก เสี่ยวไปดูสิ เหมียว <laughs> มันช่างยิ่งใหญ่จริงๆ แชะ มาถึงกำแพงเมืองจีนถ้าไม่ถ่ายรูปก็เหมือนมาไม่ถึง เรามาถ่ายรูปกันเถอะ เสื้อผ้าโบราณสวยๆแบบนี้ หนุ่มสาวสาวสมัยเนี้ยใส่แล้วสวยจัง เป็ดปักกิ่ง เป็ดย่างอร่อยมากเงา แน่นอน กี่ปีแล้วที่ไม่ได้กินนะ เจ้าก็พูดเกินไป มาถึงศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว เราจะไม่ร้องคาราโอเกะได้ยังไงกัน ลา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 เมียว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  ชุดไอดอลตัวน้อยสีแพรวพราว โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ เย่เสี่ยวเอ๋อมาในชุดหนังสีดำสุดเท่ ว้าวดีใจจังเลยไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วดีใจไหมเสี่ยวไปเหมียว เฮ้น้องสาวจะไปไหนไม่ได้ เฮ้น้องสาวไปไหนมาเหรอจ๊ะ สาวน้อยคุณน่ารักจังเลย ไปสนุกกับพี่ไหมจ๊ะน้องสาว เอาเลยข้ามีเคล็ดลับบางอย่างจะแนะนำให้เจ้า โอ้ย หยุดอยู่ตรงนี้ ฮะ ใคร ใครกัน แมว ข้าก็คือผู้ส่งสารแห่งความยุติธรรมพระจันทร์สีเงิน เอ๊ะพระจันทร์สีเงินทำไมมาถึงมาอยู่ในยุคปัจจุบันได้ล่ะ เอ๊ะ คนเลวนี่พวกเจ้ารังแกผู้หญิงตัวเล็กๆงั้นเหรอ พวกแกต้องเจอกับฉัน ตุบโอ้โอ้ยเจ็บจังเลย <laughs> น่าอายจัง ฮะ ไอ้ลูกหมา กล้าหือกับฉันงั้นเหรอ ข้าไอ้บ้าดิซะ โอ้ยเจ็บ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  เปิดระบบเอากิตลี่ออกมาสองตัว ฟุบ มายิงพวกแกนะต้องเจอกับข้า เรื่องนี้มาแค่ตอนเดียวนะครับ ขอไปที่อยากหายไปนานเลยนะครับ เพราะแอนไม่สบายครับ